ที่มาของชุดราตรี แอนนาเสืองามเอี่ยม สวยสะพรั่งในรอบพรีลิม ได้รับเสียงชื่นชมไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 กับภารกิจคว้ามง3บนเวทีโลก Miss Universe 2022 โดยในวันนี้ 12 มกราคมเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ได้มีการจัดการประกวด Miss Universe 2022 รอบ Preliminary ที่เมืองนิวออร์ลีนส์ รัฐลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา ก่อนจะเรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยกับลุคสวยๆของแอนนาในชุดราตรีที่ใช้วัสดุรีไซเคิล จุกเปิดกระป๋องในการทำชุด Hidden Precious Diamond Dress ซึ่ง story ตรงกับชีวิตแอนนานั่นเอง โดยเพจ Miss Universe Thailand ได้เปิดเผยว่า จากเรื่องราวชีวิตของแอนนาเกิดเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ ที่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นชุดราตรีที่ชื่อว่า Hidden Precious Diamond Dress ความงามของเพชรอันล้ำค่าที่ถูกซ่อนอยู่ เป็นชุดที่บอกเล่าเรื่องราวของชีวิตและตัวตนของแอนนาถูกรังสรรค์ผ่านวัสดุเหลือใช้ ก็คือฝากระป๋องอลูมิเนียมด้วยเทคนิค Jewelry Detail ตกแต่งด้วยเพชร สวารอฟสกี้ ต่อร้อยเรียงกันจนกลายเป็นชุดราตรีที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่พร้อมเจิดจรัสสู่สายตาชาวโลก โดยมณีรัตน์ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความภาคภูมิใจครั้งนี้ไปพร้อมกับแอนนาเสืองามเอี่ยมและคนไทยทุกคน ซึ่งในวันนี้ 12 มกราคม ได้มีการประกวดรอบชุดประจำชาติไปแล้วในเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมา และสำหรับรอบตัดสิน Final Competition จะจัดขึ้นในวันที่ 15 มกราคมที่จะถึงนี้ เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย